โลกในเรื่องของว่ากันในเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่
ในการที่เราวิ่งไปแล้ว
ที่สองตามเขาไม่ทัน โดนแซงทางโค้ง
ออกกำลังค่ะ
ที่สองนะครับ
นี่
นี
แล้วก็มีเป็นนะคะบูธน้ำดื่มนะคะ
่ ได้หมวกด้วย มาพิชิตหมวกได้แล้วที่สอง
บูธพิซซ่าเดย์ฟินเอา รางวัลนะคะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ฝ่ายชาย 2 กิโลได้แก่คุณ สุวัฒน์เรืองแสงค่ะขอเสียงปรบมือ่
นี
ยินดีด้วยสำหรับผู้ชนะของเราแต่ละประเภทนะคะ
แล้วก็สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะทำเวลาไป 9 นาที 42 วินาที
เอาละค่ะ
ลำดับรางวัลที่ 3 ของ Mr. Good Guy คือ
ท่านที่ 3 ค่ะคุณ สุวัฒน์เรืองแสงจ้า อยู่ไหมคะ คุณสุวัฒน์เรืองแสง นี่อยู่ข้างๆเองนะคะ ข้างๆเลย ใช่ค่ะ คุณสุวัฒน์เรืองแสงนะคะ ขึ้นเลยค่ะ มาแบบเงียบ
รู้อยู่แล้วว่าตัวเองนั้นดูดี
ๆใช่ และท่านต่อมานะคะ
เป็นท่านที่ 4 แล้วนะคะ เราจะมีทั้งหมดรางวัลละ 5 ท่านด้วยกันนะคะ และสำหรับรางวัลที่หมวดของ Miss Good
Good Guy Run
Guy Run นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็น Miss Good Girl
Good Girl
Change to all winner สำหรับรางวัลต่อไปเป็น Miss Good Guy Run 2023 ขอเรียนเชิญนะคะคุณสมทรง
จบแล้วนะครับได้รางวัลนะครับ
สัจจาพิมุขค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย
กรรมการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะคะ
ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญค่ะ
เอาไว้พบกันนะครับทุกคนเย้
มอบรางวัล
Miss Good Girl.